ผ้าไหมมารับแม่อยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหมลูก ทุจ้ายัง ทุจ้า สาธุสาธุเห็นไหมน่ะสาธุสาธุ ทุจ้าสาธุเร็ว สาธุ เห็นพระไหม เห็นพระไหมนี่นี่ ทุจ้า โอเค ผ้าไหมจะเป็นเด็กดีค่ะ นะคะ <laughs> นี่ลูก วันนี้ก็นั่งกับแม่ไปไหนได้แล้วนี่ กี่ขวบเราอ่ะ ผ้าไหมกี่ขวบลูก กี่ขวบทำไมแบบต้องใส่เข็มขัดไหม คาดเข็มขัดนิรภัยไหมลูก เพื่อความปลอดภัย โอ้ตาตู้โอ้นี่ตาตู้ตาตู้ ตาตู้
มาลงดิ
ป่ะลงไปกับแม่ป้าไป ไม่ลง
ลงแต่บ่ลง
ไม่ลงเหรอลูก ไม่เอาไม่เอา